ท่านกำลังพูดถึงสภาวะนี้นะคะ คือสภาวะที่ไม่มีเจอรี่เพราะพวกเจอรี่พวกนี้คือตัณหาผู้สร้างภพเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยนะไปเกิดในภพภูมิเนี่ยต่างๆในภูมิประเทศต่างๆเข้าใจไหมนะคะฉะนั้นพระเจ้าเนี่ยนะก็มาเนี่ยนะมาลำพึงตรงนี้ในคืนที่ท่านตรัสรู้ว่าเนี่ยนี่แน่ในช่างปลูกเรือนเรารู้จักเจ้าแล้วทำเรือนให้เราไม่ได้ละนะเราหักเนี่ยโครงเรือนทั้งหมดเนี่ยเราหักเสียแล้วใจของเรานี่คือใจของเรา ถึงแล้วซึ่งอะไรปรุงแต่งไม่ได้ นะคะก็คือถึงนิพพานฉะนั้นถ้าใครก็ตามนะคะกลัว ว่าเราเนี่ยนะได้สร้างบ้านเรือนเนี่ยนะทิ้งไว้เนี่ยค้างคาเนี่ยนะไว้มากมายในนี้เนี่ยนะคุณก็จะต้อง รื้อถอนบ้านเรือนคุณจะต้องทำเนี่ยนะกรรมเนี่ยอีกประเภทหนึ่ง มีกรรมอยู่สามประเภทนะคะ มีกรรมสามประเภทเนี่ยประเภทที่สามไม่ค่อยมีคนพูดถึง นะกรรมดำคุณเห็นไหมกรรมดำเนี่ยก็คืออยู่กับเจอรี่ดำๆเนี่ยคุกดำๆตรงนี้เนี่ยนะคะคุกเล็กของเจอรี่สีดำก็พาคุณเนี่ยไปสู่คุกใหญ่ นะคะ คุกใหญ่ที่เป็นอบายภูมิในขณะที่กรรมขาว ซึ่งเป็นคุกเล็กแต่เป็นสีขาวนะคะก็จะพาคุณไปสู่สุคติภูมิฉะนั้นถ้ากรรมดำกรรมขาวเนี่ยก็จะพาคุณเนี่ยนะไปสู่เห็นไหมเนี่ยนี่คือกรรมกรรมขาวพาคุณเนี่ยไปสู่ปีกซ้ายปีกขวาของคุกอ่ะที่อยู่สบายหน่อยแต่ถ้าคุณทำกรรมดำก็มันก็พาคุณเนี่ยไปสู่อีกปีกหนึ่งของคุกที่อยู่ลำบากแต่ไม่ว่าจะเป็นกรรมดำหรือกรรมขาวคุณเห็นไหมคะว่ามันล้วนเป็นคุกเล็กของชีวิตทั้งสิ้น แล้วคุกเล็กตรงนี้ที่จะพาคุณไปสู่คุกใหญ่ เห็นไหมคุกเล็กอะพาคุณไปสู่คุกใหญ่เพราะขณะที่คุณอยู่ในคุกเล็กอะคุณมีการคิดการพูดการทำทุกครั้งที่คุณคิดคุณพูดคุณทำวัสดุกรรมเหล่านั้นก็ไปต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเนี่ยนะบ้านเนี่ยนะให้คุณเนี่ยให้ตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงของคุณเนี่ยอยู่ในอนาคต แต่กรรมอีกประเภทหนึ่งที่คนไม่ได้พูดถึงคืออกรรม นะคะอกรรมตัวนี้ สาเหตุที่พระเจ้ารู้เพราะว่าท่านเนี่ยแหกคุกชีวิตเล็กในคืนนั้นพอท่านแหกคุกตรงนี้ได้ท่านพบอิสรภาพอย่างแท้จริง อิสรภาพตรงนี้เนี่ยจึงทำให้ท่านรู้จักสิ่งที่เรียกว่าอกรรมอกรรมนี้คือสติปัฏฐานสี่พาตัวใจกลับบ้านโดยไม่บริกรรม โดยไม่บริกรรมนะนะคะฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยนะที่คุณเนี่ยสามารถ สามารถทำอย่างนี้ได้อ่ะกลับมาดูตรงนี้นะคะ ทุกครั้งที่คุณน่ะใช้ตาใจมองลมหายใจมองการเคลื่อนไหวมองความรู้สึกส่วนกายโดยไม่ต้องพูดไม่ต้องพากไม่ต้องบริกรรม ก็เท่ากับว่าคุณไม่ได้ส่งวัสดุกรรมเพิ่ม คุณไม่มีเจอรี่ไม่ได้ส่งเจอรี่เพิ่มที่จะไปสร้างบ้านใหม่ ใช่ไหม ไม่ได้ส่งเจอรี่เพิ่มที่จะไปสร้างบ้านหลังใหม่เนี่ยให้กับคุณเนี่ยในอนาคตนะคะหลังจากที่คุณตายก็คือคุณเนี่ยไม่สร้างบ้านเพิ่มแล้วนอกจากนั้นคุณยังรื้อถอนด้วย รื้อถอนหรืออาจจะไม่รื้อก็ไม่เป็นไรอะสร้างค้างไว้ตรงนั้นนะแต่คุณไม่ไปอีกแล้ว จำไว้นะใครก็ตามที่ทำห้าข้อนี้ ใครก็ตามที่ทำห้าข้อนี้นะคะเนี่ยห้าข้อนี้ฝึกหัดการให้เนี่ยนะคะเอ่อศีลอะไรแต่อะไรพวกนี้แล้วก็ฝึกเรื่องพาตัวใจกลับบ้านเอาสติมาปักที่ฐานหนึ่งสองนะคะถ้าใครสามารถทำห้าข้อนี้แล้วก็ฝึกสติปัฏฐาน อบายภูมินี่นี่คืออบายภูมินะคะเนี่ยปีกปีกนี้ของคุกอะสำหรับนักโทษเร็วๆมันจะปิดใส่หน้าคุณ มันจะปิดใส่หน้าคุณแม้คุณอยากไปเขาก็ไม่ยอมให้คุณไป เข้าใจไหมเพราะมันไม่เหมาะกับคุณ ไม่เหมาะกับคนนะที่ทำความดีเนี่ยนะห้าอย่างอันนี้นะรวมทั้งฝึกสติปัฏฐานด้วย นะคะ เขาจะปิดใส่หน้าคุณสิ่งที่คุณเนี่ยสามารถไปได้คือถ้าไม่กลับมาโลกมนุษย์อีกนะคะ ถ้ากลับมาก็ไม่เกินเจ็ดชาติอย่างมากที่สุดไม่เกินเจ็ดชาตินะคะหรือไม่งั้นก็ไปเกิดในเทวโลกนะคะสวรรคโลกนะคะหรือว่าพรหมโลกเนี่ยนี่คือรองรับนะคะสำหรับนักโทษที่ดีๆที่ทำเรื่องนี้แล้วก็ถ้าคุณเนี่ยนะกลับมาตรงนี้ ไม่เกินเจ็ดชาติหรือว่าหนึ่งชาตินะคะหรือบางคนก็ไปเกิดตรงนี้เนี่ยที่เขาเรียกสุทาวาสพรหมโลกแล้วก็สามารถไปนิพพานได้ นะคะฉะนั้นถ้าคุณทำอกรรมแล้วเนี่ยคุณกำลังสร้างกรรมอีกชนิดหนึ่งที่จะแหกคุกชีวิต เข้าใจไหม อบายภูมิคุณก็ไม่ไปนะคะสวรรค์เนี่ยนะไอ้ภูมินี้เนี่ยนะเออสุคติภูมิคุณก็ไปแต่ไปแบบชั่วคราวเท่านั้นก่อนที่คุณจะแหกคุกชีวิตได้ เข้าใจไหมตรงนี้ก็คือผลของการทำอกรรมในเรื่องของสติปัฏฐานนะคะพาตัวใจกลับบ้านเนี่ยคุณไม่อยากวิ่งแล้วรอบถนนวงแหวนนี้คุณไม่วิ่งอีกต่อไปแล้วนะคะไม่มากลับมาเกิดเวียนว่ายตายเกิดแล้วแล้วเล่าเล่าเนี่ยนะในวังวนของน้ำเน่าอีกละคุณไม่เอาแล้ว คุณเนี่ยขอแหกคุกชีวิตที่จะไปนิพพานนะคะไปนิพพานตรงนี้นิพพานตรงนี้คือผัสสะบริสุทธิ์ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องยากที่จริงในสองวันนี้เนี่ยคุณได้ลิ้มชิมรสของพระนิพพานชิมลองแล้ว นะคะคุณได้ชิมลองแล้วเนี่ยรสชาติของพระนิพพานทุกครั้งที่คุณเนี่ยมีสติอยู่กับฐานดูลมหายใจดูการเคลื่อนไหวดูความรู้สึกส่วนกายในขณะนั้นเนี่ยคุณกำลังอยู่กับนิพพานชิมลองแล้วนะคะเอาไว้คราวหน้าดิฉันจะอธิบายเนี่ยเออให้มันชัดเจนอีกทีนึงฉะนั้นนี่คือการทำอกรรม นะทำอกรรมเนี่ยก็คือวิ่งกันคนละสายละ ทีนี้ต่อไปเนี่ยเรามาดูนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะตายเนี่ยได้มีสองสาเหตุ นะเวลาที่ตัวนี้ตายที่มรณังเนี่ย ตายได้สองสาเหตุก็คือว่าหมดอายุไขตายได้ หมดบุญก็ตายได้ แต่การที่คุณจะอยู่จนหมดอายุไขนั้นน่ะคุณจำเป็นต้องมีพลังบุญเสริม ใช่ไหมคุณจำเป็นต้องมีพลังบุญเสริมจึงจะอยู่จนหมดอายุไขได้ แต่ถ้าใครเนี่ยนะไม่ได้ทำบุญเสริมนะพลังบุญเนี่ยอาจจะน้อยลงนะพอน้อยลงแล้วเจ้ากรรมนายเวรจะตามท่านทัน นะคะฉะนั้นคนไทยเราเนี่ยจึงมีคำพูดเอ่อที่ว่าทำบุญต่อบุญต่ออายุเข้าใจไหมเวลาที่เราทำบุญเนี่ยก็คือการต่อบุญต่อบุญตรงนี้ก็คือต่ออายุไขของเราเพื่อไม่ให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยไล่กวดเราทัน เพราะว่าเราเนี่ยนะเกิดมาในวัฏฏะสงสารนี้เนี่ยนานนับอเนกชาติละ แล้วก็เอาเป็นสมมุติง่ายๆนะคะว่าทุกครั้งที่คุณเกิดมาในชาตินี้ซึ่งอเนกชาติเช่นกัน นะคะแล้วคุณไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับใครไว้นะนะแค่หนึ่งเจ้า แค่หนึ่งเจ้าเท่านั้นน่ะคนคนนั้นก็จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณ คุณรู้ไหม เจ้ากรรมนายเวรที่จะไล่กวดคุณเหมือนกับหมาไล่เนื้อ ฉะนั้นคุณต้องรู้นะว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณเนี่ยมีอเนกเจ้า คุณรู้ป่ะ อเนกเจ้าที่กำลังเนี่ยไล่กวดคุณอยู่บางรายก็บางรายเล็กๆแต่บางรายอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรรายใหญ่ๆก็ได้ เห็นไหมรายใหญ่ๆคุณเคยได้ยินไหมที่เขาไปทำบุญน่ะนะเจ็ดวัดเก้าวัดเนี่ยนะเหมารถกันไปเนี่ยรถตู้คันหนึ่งไปทำบุญเนี่ยเก้าวัดเสร็จเนี่ยกลับมาแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ รถคว่ำตายอ่ะตายกันหมดเลยอ่ะแล้วคุณก็สงสัยทำไมเขาเพิ่งไปทำบุญน่ะตั้งเก้าวัดน่ะแล้วตายได้ไงใช่ไหม เพราะอะไร เพราะการทำบุญเนี่ยนะเจ็ดวัดเก้าวัดนะเออทอดกฐินทอดผ้าป่าอะไรแต่อะไรเนี่ยทำบุญใส่บาตรอะไรพวกนี้ มันยังไม่ใช่เป็นกรรมหนักในส่วนที่เป็นกุศล เพราะว่ากรรมอันนี้ไม่ได้ช่วยให้คุณเนี่ยแหกคุกชีวิต มันยังเป็นกรรมนะที่เจ้ากรรมนายเวรตะปบคุณทัน ใช่ไหมถึงแม้คุณไปทำบุญต่อบุญต่ออายุก็ตามแต่ถ้าคุณเนี่ยนะเจอเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยนะลายบ้งบงเนี่ยลายใหญ่ๆอ่ะเนี่ยลายใหญ่ๆเนี่ยเอาทำบุญเก้าวัดเสร็จเนี่ยตะปบคุณทันเนี่ยเขาวิ่งเร็วจะตายถ้าตัวใหญ่ๆคุณเห็นไหมคุณเสร็จเลย ฉะนั้นใครก็ตามนะที่ตายในลักษณะของกรรมเหมือนกับเหยียบเบรกเลยเหยียบเบรกปุ๊บตายเลยนะนะแบบเร็วๆอย่างเงี้ยนั่นก็คือเป็นผลพวงเนี่ยของเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยนะตะปบเราทันนะก็คือตายจากอุบัติเหตุมั่งตายจากเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะเนี่ยเป็นเรื่องของเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรตะปบทันคุณคงเคยได้ยินนะคะเรื่องราวตอนนี้เนี่ยเรื่องพระศาสดาเอกของโลกดูกันหรือเปล่า เขาดังมากเลยเนาะใช่ไหมดิฉันก็เพิ่งมาดูนี่แหละตั้งกี่ตอนนะห้าสิบกว่าตอนน่ะใช่ไหมดีดีมากเลย คุณก็รู้จักพระเจ้าพิมพิสารใช่ไหมพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยราชาแห่งแคว้นมคธเนี่ยถูกลูกชายเนี่ยอชาตศัตรูเนี่ยเอาไปทรมานเนี่ยจนกระทั่งตาย พระเจ้าพิมพิสารนี่เป็นอะไรนะเป็นอะไรเป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นพระโสดาบันนะนะ เป็นพระอริยเจ้าเนี่ยนะระดับโสดาบันแล้วอ่ะท่านก็ยังหนีไม่พ้นเจ้ากรรมนายเวรพระโมคคัลลานะ ก็หนีไม่พ้นเจ้ากรรมนายเวรนี่เรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นเป็นพระอรหันต์แล้วอ่ะก็ยังถูกเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยนะตะปบทันเนี่ยได้นะคะจนกระทั่งทุบตีเนี่ยนะจนเรียกว่าท่านตายแหละแต่เรียกว่าพอมีฤทธิ์เนี่ยก็ยังสามารถเหาะกลับมาลาพระเจ้านะคะเข้าสู่ปรินิพพานเนี่ยได้นะแล้วก็ใคร คุณดูชีวิตของพระเจ้า ชีวิตของพระพุทธเจ้านะคะประวัติเนี่ยนะของท่านเนี่ยในชีวิตของท่านเนี่ยก็เจอเจ้ากรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวรตัวใหญ่ที่สุดคือใครคะพระเจ้า เทวทัตน่ะใช่ไหม เทวทัตเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยนะตัวใหญ่เนี่ยนะบ้งๆเลยแล้วใครอีกอะผู้หญิงคนนั้นน่ะใครจินจมานวิกา ใช่ไหมจินจมานวิกาชาติศัตรูพวกนี้เนี่ยนะก็คือเจ้ากรรมนายเวรของท่านทั้งนั้นน่ะคือ คุณเอ้ยแม้แต่ผู้เจ้ายังเจอเจ้ากรรมนายเวรเลยแล้วพวกเราเป็นใครถามจริงๆถามจริงๆที่จะไม่เจอเจ้ากรรมนายเวร คนใกล้ชิดของพวกเราเนี่ยทั้งหลายเนี่ยคุณเอ้ยไปดูให้ดีเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรทั้งนั้นเนี่ยแต่บางครั้งมันอาจจะนะสำหรับบางคนมันอาจจะไม่หนักหนาสากันแต่คุณอย่าประมาทไม่ได้นะมาหลงคิดเนี่ย น้องมานั่งนั่งแต่น้องฟังฟังหน่อยสิน้องก็จะหลับ ดูมานั่งตรงนี้ลูกป่ะ มาลูกป่ะเอาน้องไปนอน ใส่เลยมาเอาน้องไปนอน <laughs> ไป น้องไปนอนไป ไปกกน้องหน่อยกกน้องหน่อย น่ารักมากเลยอุตส่าห์ฟัง <laughs> ไม่รู้เรื่องนะเนี่ยฟังให้ดีนะคะแม้พระพุทธเรื่องคือเรื่องเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยนะไม่มีใครหนีพ้นทั้งสิ้นเข้าใจไหมเพราะชีวิตเนี่ยนะมันก็วนเวียนวนเวียนเนี่ยนะอยู่กันตรงนี้อ่ะ อยู่กันตรงนี้แล้วแม้พระเจ้าซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเป็นพระศาสดาของโลกแล้วท่านก็ยังหนีเจ้ากรรมนายเวรไม่พ้น แต่สิ่งที่แตกต่างคืออะไร สิ่งที่แตกต่างก็คือว่าถ้าคุณเนี่ยนะไม่มีบุญรักษา ไม่มีบ้านคุ้มครอง นะไม่มีบ้านคุ้มครองก็คือพอเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยนะตะปบปุ๊บเนี่ยนะคุณเสร็จทันทีหรือว่าตะปบเนี่ยนะในลักษณะที่ไม่ตายแต่ข้างในเจ็บปวดมากเข้าใจไหมเนี่ยนะเนี่ยทั้งสามีเอ่ยหรือลูกเอ่ยหรือเนี่ยนะลูกเนี่ยทั้งสามีมั่งภรรยามั่งลูกมั่งพ่อแม่ พ่อแม่บางทีก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราลูกก็คือเจ้ากรรมนายเวรของเราเข้าใจไหมปัญหาแต่ละคนนะที่ลูกศิษย์เนี่ยนะโอ้โหมาบ่นกับอาจารย์สุภวรรณ <laughs> เยอะมากแล้วโอ้ยแล้วแต่ละคนเนี่ยนะมากันแปลกๆบางคนมาก็เพราะกลุ้มใจเรื่องลูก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 แต่บางคนมาเนี่ยลูกนะดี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  แต่มากลุ้มใจเรื่องแม่เรื่องพ่อ นะกลุ้มใจเรื่องแม่แล้วนะมีนะพ่อแม่บางคนเนี่ยนะอือด่าลูกโอ้โหเนี่ยลูกศิษย์ที่ที่ที่ต่างประเทศเนี่ยนะแล้วก็เดินทางเนี่ยนะจากเยอรมันจากที่ไหนเนี่ยมาไกลไกลๆนะไปต่อเครื่องอะไรต่ออะไรกว่าจะถึงบ้านที่จังหวัดอะไรเนี่ยนะในจังหวัดหนึ่งเนี่ยนะคะอำเภอหนึ่งเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยกินเวลาเนี่ยสามสิบกว่าชั่วโมงอ่ะต้องไปต่อเครื่องมั่งรอรถมั่งรออะไรต่ออะไรกว่าจะนั่งแท็กซี่เนี่ยนะถึงบ้านโอ้ถึงบ้านนะเหนื่อยก็เหนื่อยเหนื่อยอยากเห็นหน้าแม่แล้วแม่ก็เห็นนะก็วิ่งแม่วิ่ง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 มานะโอ้ยลูกก็ดีใจคิดว่าแม่คงคิดถึงเราเราก็คิดถึงแม่นะปรากฏว่า ยังไม่ทันเปิดไอ้ไอ้รถแท็กซี่เลย นะบอกลูกลูกไหนมีเงินสามพันหรือเปล่ามาให้แม่ก่อนมาให้แม่ก่อนเนี่ยเจ้าหนี้มันมา โอ้โห ฟังเรื่องของเขาแล้วเขาบอกว่าอาจารย์รู้ไหมหนูอยากจะกลับเข้ารถแท็กซี่แล้วจับเครื่องบินกลับบ้านนู่นไม่อยากอยู่ เขาบอกว่าเหนื่อยมากเลยอ่ะซึ่งเราเข้าใจเหนื่อยมากเข้าใจไหมเห็นหน้าแม่อยากที่จะให้แม่เนี่ยนะบอกโอ้ยดีใจจังเลยนะได้เห็นลูกหิวไหมเหนื่อยไหมนะมาทำอะไรต่ออะไรเนาะให้ลูกกินคำแรกที่พูดนะมีไหมสามพันเอามาให้แม่ขัดหนี้ก่อนโอ้ยตายแล้วฟังยังขนลุกเลย ยังขนลุกเลยแล้วเนี่ยอีกรายหนึ่งเขาบอกโอ้ยด่าลูกนะ